ตรวจสอบคะแนนใบขับขี่เมื่อเราทำผิดกฎจราจรง่ายๆ ด้วยตัวเองผ่านแอปขับดี สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดข่าวสารเกี่ยวกับใบขับขี่กันสักหน่อยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เริ่มใช้กฎจราจรฉบับใหม่ เริ่มใช้ระบบตัดแต้มใบขับขี่สำหรับผู้ที่กระทำผิดกฎจราจรนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2566 นะครับ โดยผู้ขับขี่ทุกคนนะครับจะมีคะแนนเท่ากันคือ 12 คะแนนนะครับสำหรับวิธีการตัดคะแนนแต่ละความผิด เดี๋ยวผมจะเอาไว้ท้ายคลิปนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบคะแนนนะครับ เมื่อเราทำผิดว่าเราถูกตัดกี่คะแนน เราสามารถตรวจสอบได้ผ่าน 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ ใบสั่งจราจรออนไลน์นะครับ ptm.police.go.th นะครับ ช่องทางที่ 2 นะครับ ตรวจสอบผ่านแอปที่ชื่อว่าขับดีนะครับ ในที่นี้นะครับผมขอเลือกวิธีการตรวจสอบคะแนนและใบสั่งผ่านแอปพลิเคชันขับดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่าขับดีมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดขึ้นมา แล้วทำการลงทะเบียนโดยการสมัครสมาชิกนะครับ กดยอมรับเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดยืนยันนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลจริงนะครับ เบอร์โทรศัพท์เพื่อเอาไว้รับรหัส OTP นะครับ เพื่อยืนยันตัวตน และกรอกอีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อย เสร็จแล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ให้เรากรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกเอาไว้ข้างต้นนะครับ สมัครสมาชิกสำเร็จกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ ชื่อบัญชีผู้ใช้งานนะครับ กรอกอีเมลที่เราสมัครไว้ รหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้ เราก็จะมาพบหน้าแรกของแอปนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลชื่อและนามสกุลของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงเพิ่มข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของเรา โดยการกดตรงที่เมนูฉัน จากนั้นนะครับให้เราเพิ่มข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน หรือใบขับขี่ของเรานะครับ เมื่อเราเพิ่มข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน และใบขับขี่ของเราเสร็จแล้ว ให้มาที่หน้าแรกนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลคะแนนการขับขี่ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดคะแนนของเราก็จะเต็ม 12 คะแนนอยู่นะครับจำนวนใบสั่งคงค้างนะครับ เมื่อเรากระทำผิด ถ้าเราไม่ได้ทำผิดก็จะเป็น0นะครับ หากเราไม่ได้ทำผิดหรือถูกตัดคะแนน เราสามารถเข้าเมนูโต้แย้งข้อกล่าวหาได้นะครับ ตรงเมนูโต้แย้งข้อกล่าวหา แล้วก็เมนูข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆ ให้เรากดเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการตรวจสอบคะแนนใบขับขี่ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ สำหรับการตัดคะแนนก็จะมีหลากหลายความผิดนะครับ ผมจะขอแบ่งออกเป็น 2 แบบก็แล้วกันนะครับ แบบแรกตัดคะแนนทันทีที่ทำผิดนะครับ ตัดคะแนน 1 คะแนนนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือในขณะขับรถ ไม่สวมหมวกกันน็อก ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ขับรถด้วยความเร็วเกินกำหนด ขับรถบนทางเท้า ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ไม่หลบรถฉุกเฉิน ขับรถโดยประมาทหน้าหวาดเสียว ขับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่ติดป้ายภาษีนะครับ ตัด 2 คะแนน ขับรถฝ่าไฟแดง ขับรถย้อนศร ขับรถในระหว่างพักใบขับขี่ หรือเพิกถอนใบขับขี่ ตัด 3 คะแนน ขับรถขณะหย่อนความสามารถ ขับผิดวิสัยคนขับธรรมดา ขับรถชนแล้วหนี ตัด 4 คะแนน เมาแล้วขับ ขับรถในขณะเสพยาเสพติด แข่งรถในทางโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่น แบบที่ 2 นะครับ ตัดคะแนนเมื่อไม่ชำระค่าปรับใบสั่งนะครับ เช่น ฝ่าฝืนเครื่องหมายในทาง ไม่แสดงใบอนุญาต ขับรถไม่ชิดซ้าย จอดรถที่ห้ามจอด ค้างชำระ 1 ใบสั่งตัด 1 คะแนนนะครับ คะแนนที่ถูกตัดสามารถคืนได้นะครับ สำหรับคะแนนที่ถูกตัดไปในแต่ละครั้งนะครับ เมื่อครบ 1 ปีจะได้คืนอัตโนมัตินะครับ อบรมกับกรมการขนส่งทางบกนะครับ เมื่อคะแนนเหลือน้อยกว่า 6 คะแนนนะครับ เข้าอบรมเพื่อคืนคะแนนได้นะครับ แต่ทำได้ปีละ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ อบรมครั้งแรกได้คืนไม่เกิน 12 คะแนน ครั้งที่ 2 ได้คืนไม่เกิน 6 คะแนน กรณีคะแนนเหลือ 0 คะแนน จนถูกสั่งพักใบขับขี่ 90 วัน หากเข้าอบรม อบรมผ่านจะได้คืน 12 คะแนนทันที อบรมไม่ผ่าน ไม่เข้าการอบรมจะได้คืนเพียง 8 คะแนน หากครบ 1 ปี ไม่ทำผิดกฎจราจรอีกจะได้อีก 4 คะแนนที่เหลือนะครับ 6 เรื่องที่เราควรปฏิบัติตามนะครับ 1. ขับรถต้องมีใบขับขี่ โดยผู้ขับขี่ทุกคนมี 12 คะแนน 2. ทำผิดกฎจราจรใน 20 ฐานความผิด อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ หรือไม่ชำระค่าปรับ ถูกตัดคะแนนตั้งแต่ 1-4 คะแนนขึ้นไป อยู่กับความผิด 3. หากถูกตัดคะแนนจนเหลือศูนย์จะถูกพักใบขับขี่ 90 วัน 4. ฝ่าฝืนขับรถในช่วงถูกพักใบขับขี่ มีโทษจำคุก 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท 5. คืนคะแนนได้ด้วยการเข้าอบรมกับกรมการขนส่งทางบกหรือรอให้ครบ 1 ปีจะได้คะแนนคืนอัตโนมัติ 6. หากถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่ 3 ภายในรอบ 3 ปี อาจถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่า 90 วัน หลังจากนั้นภายใน 1 ปี หากถูกตัดคะแนนอีก จะถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่ 4 อาจถูกเพิกถอนใบขับขี่ทุกชนิดก็ได้นะครับ สำหรับข่าวสารเกี่ยวกับใบขับขี่และกฎจราจรใหม่ที่ประกาศใช้เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2516 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านขับรถอย่างปลอดภัยเคารพกฎจราจรนะครับ ให้ถือว่าเพื่อนบนท้องถนนนะครับ เป็นญาติพี่น้องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อชมคลิปดีๆ และมีสาระจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ